ตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับ หนึ่งสอง โอเคครับ
ขอบคุณค่ะ
เออเน็ตมันสวย เน็ตมันสวย
แล้วลูกปากถ่ายไปแล้วก็จะไปดูนางพญา
สวย ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ เจ็บคอให้เธอ
เจ็บเหมือนเดิม
เฮ้ยเมื่อกี้ไม่น่าโชว์รักแร้เลยอ่ะ
เอาไหมอ่ะ
ใช่ มาค่ะ เสื้อเห็นรักแร้คนนึกว่าเป็นขนรักแร้แน่เลยอ่ะ
ไม่เห็น
อะไรจ๊ะ
ไม่เห็น
หรือว่าแถวหน้าไม่กล้ายิ้มเพราะเห็นขนรักแร้
ไม่เห็นหรอก
มาเลยค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
นี่น้องเหรอคะนี่น้องเหรอคะน้องนี่น้องหน้าใหม่ น้องอยากถ่าย
แฟนคลับต่างจังหวัด
ไฟเข้าก่อน
เออใช่ต้องส่องไฟถูกต้องแล้ว
พอดีพี่มาจากสมุทรสาคร
อุ้ย
อะไรอะไร
บนเวทีนึกว่าอยู่แอฟริกาใต้
ฝรั่งตบมือให้ใหญ่เลยจี้ตุ๊บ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 เลย
ฝรั่งเหรอ
ใช่
มาหรือเปล่า
ไม่น่ามาหรอก
แค่ติดที่เสียงไม่แหบนะ
ไปดิไปขึ้นชิงช้าดิ
กลับบ้านกันแล้วนะก่อน4 ทุ่ม
ใช่ใช่เขาเคอร์ฟิวด้วยนะ ใช่เขาเคอร์ฟิวทุกพื้นที่ด้วยพี่เลียม
บ้านกันแล้ว
ไปส่งด้วยนะเรา
ไอ้ใหม่บอกเน็ตพี่ขอไปนอนด้วยบอกดิ
คือเราก็กลับแล้ว
รีบๆไปเลยนะ เดี๋ยวนี่ติด
มันอยู่แค่นี้ไง3 ทุ่มครึ่ง 15 นาทีถึงบ้านแล้ว
อ๋อไอ้ใหม่ติดรถไปนอนกับพี่หลังดิ
ได้ข่าวแกต้องไปราม
มันกลับรามไม่ได้เนี่ยยังว่า
อ่ะโอเคเลยค่ะ
เน็ตอดได้ขึ้นชิงช้าอีกแล้ว
ก็ไปทำปาก
อากาศไม่เป็นใจเอ้ยอากาศ
ที่ห้างไงว่าง
ไม่เป็นใจต้องกลับบ้านก็ได้
เน็ตเขาอยากถ่ายกับแฟนคลับกันป้า ป้าอยากถ่ายรูปหมู่ลูกมาเอาเลยป่ะ
มาใครถ่ายไม่มาเลยค่ะ
ถ่ายมูถ่ายมู
บริการถ่ายรูปฟรีค่ะ ถ่ายให้ตัวเอง
เก็บไปแล้วเก็บไปแล้วไม่เป็นไรหรอก
แม่
ไม่เป็นไรหรอกลูกรถไกล
เดี๋ยวได้ไปถ่ายให้ที่บ้านเนาะ ไป ไม่ถ่ายที่บ้านเลยทวิตขึ้นให้เดี๋ยวทวิตให้ โอ้ยแฟนใครเรืองแสงทองฟันพอดีเลย
ข้างหลังมันหลุมไง ถ่ายเลยค่ะถ่ายเลย
เข้ามาเลยครับเข้ามาเลยครับมาเลยครับมาเลย
เอาเลยค่ะเข้าเลยค่ะ เชิญเลยครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
นี่ครับ เข้าไปเลย แป๊บนึงนะครับแป๊บนึงนะ
เชิญเลยครับ พี่หลังเขาขอไฟหน่อยมีคนอยากได้ไฟ
จัดไฟให้ครับ อ่ะน้องครับเลยครับครับเลย
โอ้ยระวังล้ม
ระหว่างทางขอหน่อย
เนี่ยข้างหลังมันเป็นหลุมลูกถอยมาเดินมาข้างหน้า
เหยียบขึ้นมาหน่อยได้ไหม
เดินมาข้างหน้าลูกข้างหน้านั่นแหละลูกอ่ะพวกเราจะถอยให้
พี่เนทเหยียบขึ้นมาหน่อยเร็ว
โอเค
ติดฟันไหมรีบอ่ะ
ไหนยิ้มดิ <laughs> ไม่ใช่นะไม่ใช่นะ
อ่ะน้องเข้ามาเลยครับ
แต่นึกว่าจะบอกว่า welcome to
เข้ามาเลยครับเข้ามาเลย
ไม่เห็นกังหันอ่ะ โอเคไป
เดี๋ยวขอ background เป็นชิงช้าไหม
กังหันก็โอ้
มันย้อนแสงหน้ามืดเลยนะ
เน็ตหน้ามืดตึ๊บเลย เน็ตหน้ามืด